แอฟเคลื่อนไหวทันทีครับวันนี้ขอนำเสนอกับข่าวนี้ฮะมีสะดุ้งแอฟเคลื่อนไหวทันทีหลังเมท คอมเมนต์ว่าอกหักนะครับไม่ได้โพสต์ว่าอกหักนะครับ อ่ะก็นางเอกสาวนะครับอย่างคุณแอฟนะครับผมก็ได้โพสต์ไปเมื่อเร็วๆนี้ครับในวันวาเลนไทน์ฮะนั่นก็คือโพสต์นี้นั่นเองครับนี่ฮะ เป็นรูปขนมอบช่างเสื้ออีกแล้วนะครับ ซึ่งน้องปีใหม่ชอบมากเลยนะครับขนมอบช่างเสื้อพอเคยเห็นน้องปีใหม่กินอร่อยเลยนะครับ นี่ฮะโดยมีแคปชั่นว่านี่ ขนมอบช่างเสื้อจากพี่ชอนส่งมาให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์หลังอกหักเออคือกดสั่งซื้อรอบที่แล้วไม่ทันค่ะนี่เห็นไหมฮะ ขนมอบช่างเสื้อครับ อืมประมาณนี้ครับอ่ะ ก็จะได้รู้นะครับว่าเอ้ยเขาโพสอะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็นี่ฮะรูปขนมอบช่างเสื้อก็ มีรูปเย็บปักถักร้อยนะครับกรรไกรเครื่องจักรไหมกระดุมอะไรอย่างนี้เนาะเข็มอะไรอย่างนี้ฮะ ก็ของแฮปปี้วันวาเลนไทน์ด้วยนะครับอืมประมาณนี้ฮะ อ่ะโอเคครับแล้วก็ถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปเลยกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตรัวๆให้เพื่อนๆได้รับทราบรับฟังกันนะครับผมอ่า สุดท้ายนี้ครับ สุดท้ายนี้ขอลากันไปก่อนนะครับยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบพระคุณนะครับข้อมูลจากที่มาด้วยนะครับ ที่มาจะอยู่ลิงก์ที่มาจะอยู่ในรายละเอียดของวิดีโอนี้นะครับถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปข่าวต่อไปเนาะ อ่า